สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับบูมวันนี้ มาทำคั่วกลิ้งหมูสับกันค่ะ ก่อนอื่นเอาใบมะกรูดออกมาซอย แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน จากนั้นก็เอาเครื่องแกง ใส่เคยนิดนึงแล้วก็เอาลงไปผัดค่ะ ผัดเนื้อหมูให้เข้ากับเครื่องแกงค่ะ สีจะเริ่มสวยแล้วค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อหมูสุก ทำคั่วกลิ้งเราต้องผัดให้แห้ง พอเห็นว่าเครื่องแกงเข้ากับเนื้อหมูดีแล้ว เราก็โรยใบมะกรูดได้เลยค่ะ แล้วก็โรยพริกสดตามไปค่ะ สีน่ากินมากเลยค่ะ ผัดไปก็ส่งกลิ่นหอมไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ คั่วกลิ้งสูตรใต้แท้ เผ็ดร้อนถึงใจรับรองได้เลยค่ะ